สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาท่องเที่ยวและรีวิวยังโรงแรม Golden Sea หัวหิน ที่ตั้งอยู่ในอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวชมโดยรอบเลยละกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ทางรถยนต์เข้ามานะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ ห้องอาหาร เดี๋ยวซูมไปหน่อยละกันฮะ จะชื่อว่าห้องอาหารเบญจมาศนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะฮะ ด้านบนนี้จะเป็นห้องประชุม เดี๋ยวมองตรงไปทางด้านนี้นะครับ ในส่วนของโซนที่พักนะฮะ ห้องพักต่างๆ ณ จุดนี้ก็จะเป็นเอ่อ reception นะครับ ให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ ผู้ที่เข้าพัก เดี๋ยวผมจะพาเดินมาทางโซนห้องพักนะครับ ก็จะเห็นเป็นอาคารสองและอาคารสามนะครับ ณ จุดนี้ก็จะเป็นรถกอล์ฟที่ให้บริการนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะฮะ ตกแต่งน่ารักสำหรับถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวมองโซนอาคารสามนะฮะ ก็จะเป็นห้องพักเรียงยาวเลย จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ จุดนี้อาคารสองนะฮะ จะเป็นอาคารที่ผมเข้าพักนะครับ อาคารสอง ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะฮะ ฟิตเนสก็จะอยู่ชั้นสองนะครับ ด้านหลังของฟิตเนสก็จะเป็นน้ำตกครับ แล้วก็จะเป็นสระน้ำเป็นแนวยาวนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางขึ้นของอาคารสามนะฮะ อาคารสาม ตรงจุดนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตรงทางเข้านะฮะ ของอาคารสองครับ เป็นทางเข้าทางขึ้นนะฮะ ของอาคารสอง ห้องพักที่ผมเข้าพักในวันนี้จะอยู่ที่อาคารสองนะครับ ก็จะเป็นตึกสี่ชั้นเหมือนกันนะฮะ เดินมาตรงโซนสระน้ำนะฮะ ดูตกแต่งสวยงามมาก เดี๋ยวชมตรงสระน้ำก่อนตรงนี้นะฮะ มีน้ำตกไหลลงมาด้วย ชมน้ำในสระน้ำนะฮะ ตกแต่งดูน่ารักนะฮะ จะมีสะพานข้ามสระน้ำด้วย เดี๋ยวมองอาคารสามนะครับ ห้องพักอาคารสาม แล้วเดินไปท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ ที่อยู่ริมสระน้ำแห่งนี้ ตรงจุดนี้จะมีเตียงนอนให้บริการนักท่องเที่ยวผู้ที่เข้าพักด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินข้ามผ่านจุดนี้ไป มองไปยังสระน้ำนะฮะ เดี๋ยวซูมดูสระน้ำโซนด้านนี้หน่อย โซนนี้น่าจะเป็นสระน้ำสำหรับเด็กนะครับ เดี๋ยวมองตรงเอ่อเตียงนอนนะฮะ เตียงนอนสำหรับ ให้บริการ เดี๋ยวผม พา ขึ้นไปรีวิวนะครับ ห้องพักที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้เลยละกัน สำหรับทางเข้าอาคารสามารถเข้าทางด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ จะเป็นทางเข้าทางขึ้นอาคารที่อยู่ตรงกลางนะฮะ เมื่อกี้ผมได้แนะนำทางเข้าทางขึ้นตรงด้านหน้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป Review ภายในห้องพักที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้นะครับ จะเป็นห้องนี้ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่า หลังจากที่ผมเข้ามาภายในห้องพักแล้วนะครับ จะพาชม บรรยากาศสภาพภายในห้องพักนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเตียงนอนนะฮะ จะเป็นเตียงคู่นะครับ ชมผ้าเช็ดตัวหน่อยละกันนะครับ หมอนนะฮะ จะเป็นเตียงคู่ก็คือสองเตียงครับ จุดนี้ก็จะเป็นทีวีครับ โต๊ะเครื่องแป้งกระจกครับตรงนี้ แล้วเดินออกมาชมบรรยากาศตรงนี้ก่อนละกันนะครับ จากบรรยากาศชั้นสี่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ตึกสองนะครับ เดี๋ยวเลื่อนจากทางขวาไปซ้ายนะฮะ ตรงนี้โซนที่เดินผ่านมานะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป ตรงโซนนี้นะฮะที่เดินจาก reception นะครับ มายังที่พัก อาคารสองแห่งนี้นะฮะ แล้วตรงจุดนี้ก็จะเป็นเอ่อฟิตเนสนะฮะ ออกกำลังกาย แล้วมีน้ำตกด้วย น้ำตกที่ไหลลง ตรงจุดนี้ก็ จะมีสะพานข้ามสระน้ำตรงจุดนี้ด้วย สระน้ำก็จะเป็นแนวยาวนะฮะ เหมือนเป็นแท่งยาวเลย เดี๋ยวเลื่อนชมตรงจุดนี้อีกรอบหนึ่ง ตรงจุดนี้ก็คือจะเป็นอาคารสี่ตึกสี่นะครับ แล้วตรงด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสามตึกสามนะครับ เดี๋ยวมองจากระเบียงตรงจุดนี้นะฮะมองเข้าไป ด้านในนะฮะภายในห้องพักที่ผมเข้าพักในคืนนี้ บนชั้นสี่แห่งนี้ มาชมโซนเตียงนอนหน่อยจากมุมนี้บ้างนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมพาเข้าไป ชมพื้นที่ของ ตรงจุดนี้ก็เออจะเป็นจุดนั่งพักนะฮะก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ แล้ว มาโซนห้องน้ำ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะฮะตู้เย็นขนาดเล็ก กาต้มน้ำจะอยู่โซนด้านหน้าของห้องน้ำเดี๋ยวชมด้านบนฮะ ไฟนีออนแสงสีส้มนะฮะ ดูสวยงามดี อาชมบรรยากาศภายในห้องน้ำนะฮะตรงนี้ก็อ่างล้างหน้า กระจกขนาดใหญ่นะฮะ ชักโครก เมื่อเข้า ห้องนี้ไปโซนนี้ไปก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะฮะภายในห้องน้ำแห่งนี้ เดี๋ยวผม ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอพา รีวิวยังโรงแรมโกลเด้นซีหัวหินที่ตั้งอยู่ใน Amphoe Huaหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม พาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ